สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เอส สามหกศูนย์ เคล็ดลับความ S ของปรางและน้ำตาล โซฟแฮร์ผมดูหนาช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เอิงพาคุณผู้ชมไปเที่ยว สอง จังหวัดเลย จังหวัดแรกคือเราจะพาไปที่ระยอง พาไปเที่ยวเสม็ดกันค่ะ ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดพาขึ้นเหนือไปที่เชียงราย สนุกสนานขนาดไหนตามกันนะคะ ในช่วงมันตราสตอรี่ แต่ว่าตอนนี้ไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเสม็ดกันนะคะ
พระอภัยมณีเป่าปีหรือเป่าขุย เป่าปีค่ะ ถึงแล้วทุกคน เป็นมงกุฎดอกไม้
อ่าน่ารัก
ฮ่า
วัดใหม่
โดนแม่บ่นโดนแม่บ่นหนูถ่ายไม่รู้จักรู้มุมเลย ไม่รู้มุมเลยว่าต้องถ่ายตรงไหน
เคยเป็นกันบ้างไหมคะ เดี๋ยวก็ท้องเสีย เดี๋ยวก็ท้องอืด เดี๋ยวก็ท้องผูก ยิ่งเวลาเครียดเครียด ยิ่งมีอาการเยอะ คุณเนี่ยมีอาการของโรคลำไส้แปรปรวนหรือเปล่า วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเสม็ดกันนะคะ เราจะพาไปที่รีสอร์ทที่เสม็ดกัน แต่ว่า ตั้งแต่ออกจากบ้านมาฝนตกไม่หยุดเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะไปนอนดูฝน จะได้ไปนอนดูฝนที่เสม็ดหรือเปล่า เห็นทะเลแล้วนะคะ
ไปเลย
นี่เรากำลังจะไปลงเรือนะคะ
เรากำลังจะไปแล้ว เราจะไปแล้วเย้ได้ยายาเนาะ อยู่หลังสุดกันเลย ใกล้ถึงแล้ว
นี่นะคะ นี่เป็นจุดคัดกรอง เราทุกคนต้องผ่านด่านจุดคัดกรองตรงนี้ก่อน ไปค่ะ ฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้ทัวร์พันปีของเรา นี่เราจะขึ้นรถ
รถบัสรถบัส
เขาเรียกรถสองแถวลูกไม่ใช่รถบัส นี่รถสองแถว
ก็เข้าไป
อ่ะไปลูกไป ไปค่ะ
พระอภัยมณีเป่าปีหรือเป่าขุย
เป่าปีหรือเป่าคุยคะ
เป่าปีค่ะ
ฝนมาแล้วนะคะ
ฝนตกเทลงมา
สงสัยจะไม่ทันเล่นน้ำ
เกาะเสม็ดเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ในตำบลเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง บนพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ด นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของระยอง และเป็นหมุดหมายสำคัญที่ได้รับความนิยมทั้งจากชาวไทยและต่างประเทศ ในการมาพักผ่อนสัมผัสบรรยากาศท้องทะเลที่สวยงาม และเหมาะกับการทำกิจกรรมทางน้ำต่างๆอีกด้วยล่ะค่ะ
ถึงแล้วทุกคน นี่ เห็นน้ำตรงนู้นนะคะ หนูเห็นมันขึ้นสูงมาก แล้วก็น้ำทะเลขึ้นสูงมากเขาให้อันนี้มาด้วย เป็นมงกุฎดอกไม้
เอาไปถ่ายรูปนะ ใส่ชุดแล้วถ่ายรูป อ่าน่ารัก
หนูสั่งไอศครีมสตรอเบอรี่มาพี่เขาบอกว่ามันมีสองอย่าง
วัดใหม่
I love pink and blue is like cotton candy มันเป็นสีฟ้ากับสีชมพู ของป๊าป๊าสั่งมาเป็นไอศครีมกะทิ ของหนูกับแม่แม่สั่งมาเป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อืมมันมีนมๆอยู่ในนั้นน่ะอร่อยแล้วไปเจอกันที่ห้องพักนะคะ
เป็นยังไงคะมันตา วิธีบอกเกอร์ โห มันตาใครนอนเตียงเสริมเนี่ยวันเนี้ย
มันตาสิ
โถส้วมถ่ายทำไมคะ
เดี๋ยวถ้าฝนหยุดแล้วเราจะไปห้องของย่าหนูนะคะ เย้อ้ว มีแขกมาอยู่ที่นี่สบายไหมคะ โดนแม่บ่น หนูถ่ายไม่รู้จักรู้มุมเลย ไม่รู้มุมเลยว่าต้องถ่ายตรงไหน เราเอาชุดว่ายน้ำหนูมาสองชุด ชุดหนึ่งสำหรับว่ายน้ำหลักตรงโน้นอีกชุดหนึ่งสำหรับว่ายน้ำในห้อง
อ่ะไปค่ะ เอาละค่ะ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะ ย่าก็บอกมีละอองฝน และกางเกงขายาวเกินไป และต้องเปลี่ยนรองเท้าเพราะรองเท้ามันลื่น เดินระวังลูก มันตาเดินระวังเดินระวังแต่มันลื่น คือที่นี่นะคะ เอ่อ จะมีอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่ลงเรือ ฝั่งนั้นเนี่ย จะมีเหมือนแบบเป็นสะพานยื่นเข้าไปในทะเล แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถให้อาหารปลาได้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นฝั่งบาร์นะคะ อ้าว เขาไม่มีแบบ เขาไม่มียื่นออกไปแล้วอ่ะ มันตา จริงๆก่อนหน้านี้ตรงนี้มันจะมีแบบยื่นออกไปนะคะเนี่ย เป็นแบบยาวๆอ่ะ แต่เขาไม่มีแล้วอ่ะ มีนั่งเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ ปกติมันจะยาวไปเลยนะคะ แล้วก็ให้อาหารปลาได้ เสียดายอ่ะ อ่า นี่เป็นอีกวิวหนึ่ง เด็กน้อยคนนี้พร้อมกับวิว และตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะ นี่ข้างบนนี้เป็นร้านอาหาร จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพามากินข้าวกันนะคะ ร้านนี้เป็นร้านดังของบ้านเพ ชื่อว่าป้าจิ๋วสุดยอดห่อหมกเมืองระยอง นี่นะคะ เมนูอาหาร เยอะมากเราสั่งอันนี้ เราสั่งอันนี้แล้วจะห่อหมกเขาก็ดัง นี่ค่ะมาแล้วนะคะ น้ำยาปู ผักเยอะมาก และอันนี้ห่อหมก อันนี้เป็นห่อหมก ย่าง อันนี้เป็นห่อหมกนึ่ง โอ้อันนี้หมึกต้มน้ำดำนะคะ
อันนี้หมึกต้มน้ำดำค่ะ
โอ้น่ากินมาก ส่วนอันนี้ปลาอินทรีทอดราดน้ำปลา นี่เป็นย่างนะคะ ส่วนนี้เป็นปลา ดูดี โอ้โหกินเยอะมากค่ะ ตอนนี้ฟู้ดโคม่าง่วงมาก แวะร้านสะดวกซื้อ ซื้อกาแฟชงดื่มซะหน่อยแต่แน่นอนค่ะ ระดับเรานะคะ ระดับเอิง กาแฟไม่ธรรมดาต้องเป็นกาแฟคอลลาเจน เพราะว่าเราจะใส่คอลลาเจนลงไปด้วย พกมาด้วยนะคะ จริงๆ พกเป็นซองก็ได้ เป็นซองแบบนี้นะคะ พกง่าย คอลลาเจนของเอิงนะคะ เป็นคอลลาเจนเปปไทด์กับไดเปปไทด์ ห้าพัน มิลลิกรัม บวกกับวิตามินอื่นๆอีก ห้าร้อย มิลลิกรัม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล แล้วก็ไม่มีน้ำตาลเลย ที่สำคัญนะคะ ผสมกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้ ร้อนเย็นได้หมดเลย อย่างวันนี้เอิงผสมกับกาแฟร้อน ที่สำคัญนะคะ หอมมาก ไม่คาวเลย ทานง่าย แค่นี้ค่ะ ก็เปลี่ยนกาแฟแก้วธรรมดาเป็นกาแฟคอลลาเจนแล้วนะคะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลม
ถึงแล้วนะคะที่เชียงราย นี่เราก็มีสมาชิกเพิ่ม
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ
ตูดุงเจ้าเก่านะคะ <laughs> พี่ไก่เจ้าเก่าแล้วก็เด็กๆนะคะอ่ะเด็กๆอยู่ไหนแล้วล่ะ เด็กๆ ฮัลโหล อันนานาริแล้วก็มันตรานะคะอ่าวันนี้ทริปนี้เราเป็นทริปครอบครัวค่ะ ลงเครื่องปุ๊บที่แรกที่จะไปเราจะไปไร่เชิญตะวันนะคะ ของท่านววชิระเมธี ถึงแล้วนะคะเด็กๆอ่ะทำอะไรกันคะ เอาผูกเชือกรองเท้า นี่เป็น and the gang นะคะ สามคนอุ้ยใส่แว่นเหมือนกันเลยเหรอคะไหนดูซิ สีชมพู คนนี้ก็ใส่อ่ะคนนี้ไม่ใช่สีชมพู คนนี้สีอะไรคะ สีชมพูอ่ะไปค่ะ อุ้ยสวยจังเลย
มันจะไปเยอะแล้วนะคะ
สวยจังเลย สวยมากอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างบน โอ้เป็นแบบเป็นซุ้มดอกไม้ค่ะ ไม่แน่ใจอะว่า อ๋อ ไม่ใช่ดอกไม้จริง เตรียวเป็นดอกไม้ปลอม แต่สวยค่ะ ยังไงก็สวยมาถ่ายรูปดีกว่าได้ถ่ายรูป ถ่ายรูปไปฝากแชร์อุ้ยมีพิซซ่าด้วยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ข้างใน อ๋อเขาทอดกฐินกัน
ครบสี่คนนะ full option ต่อไปก็ไมโคร คนนี้เริ่มคนแรกเลยใช่ไหม่โอเค
นี
คนแรกนะ
น้องน้ำตาลของเรานะคะ ค่ะจริงๆต้องบอกว่าเอิงมาเชียงรายหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้เพิ่งมีโอกาสได้มา ไร่เชิญตะวัน เพราะว่าน้องน้ำตาล น้ำตาลพิจักขณา ก็เป็นลูกศิษย์ของของอาจารย์วอ ก็เลยได้มามากราบแล้วก็มาเที่ยวที่ไร่เชิญตะวัน สงบมากเลยค่ะ ใครที่มาเชียงรายอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมาจากสนามบินก็ประมาณสักสี่สิบนาที
จะรีบไปบอกเองค่ะ
ความวุ่นวายของคลิปของเรา หาของกินนะคะ มีพรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์ นี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์กินไอศครีมเหรอคะ
ไอศครีม
ไอศครีม โอ้ยวิวสวยจังเลย นี่เรามีโต๊ะด้วยนะคะ นี่โต๊ะเรา เย้ ช้อนส้อม อลังการจังเลยอ่ะ เมนู โอ้ดีจังเลย เมนู เปี๊ยงงัวดำชะเอม เมนูดูน่ากินมาก ยำเห็ดอารมณ์ดี นี่ อันนี้ขันโตก มีมินิขันโตก แกงฮังเล แกงโฮ น่ากินมาก หมูทอดน้ำพริกตาแดง ออเดิร์ฟเมืองแหนม แหนมดูดี นี่อะไร หมูปิ้งก็มีกว้างนี่ไง
ของป้าไผ่จะกินหมูปิ้งไผ่ก็เหมือนกันแล้วก็เด็ก
ผักปลังใส่แหนม อุ้ยแหนมดูดีมากเลยอ่ะ แกงแค แกงขนุน นี่อาหารมาแล้วนะคะ นี่เป็นเซตขันโตก นี่น่าจะเป็นน้ำพริกหนุ่ม สับปะรด แกงฮังเล อันนี้แกงฮังเล อันนี้แหนมใส่ผักปลังนะคะ อันนี้เป็นแกง อันนี้อะไรอะคะ แกะซิคืออะไร
ข้าวเหนียวน่าจะเป็นหม้อนะ
นี่คือข้าวนึ่งนะคะ สีสวย อะไรอร่อยคะ
หมูทอดครับ
หมูทอด อันนี้อร่อย อันนี้ผัดหมี่โบราณนะคะ หอยทอด กรอบๆอย่างเงี้ยอร่อยดี นี่เป็นบุษราคำนะคะ บุษราคำคือ อ๋อ นี่ไงตาล เป็นแห้วอะเรียกว่าอะไร ทับทิม ทับทิมกรอบ ใช่ สวย เรื่องว่ามันคือมะละกออ่ะ ใช่มะละกอไหม
มา
คือ
เพิ่งกิน
ฟัง
มันคือ
แล้วยังไม่รู้
ฟักทอง
ไม่ให้เหรอคะ มันคือทำมาจากอะไรคะ
butternut
ถึงแล้ว โรงแรมมีปลาด้วยใช่ไหมคะ โอ้จริงด้วย ถึงแล้วนะคะ น่ารักจังเลย นี่ เราพักที่นี่นะคะ อนันตรา นี่ว่ายน้ำกันเลยนะคะเด็กๆ อันนี้เป็นวิว
อุ้ยอุ่นมากเลยอ่ะอุ้ยน้ำอุ่นมาก
นี่คือโรงแรมนะคะ เป็นยังไงคะ เด็กๆเล่นน้ำกันค่ะ
ดำน้ำเลยนะ
ตอนนี้เรารอห้องอยู่นะคะ เพราะว่าห้องของเอิงกับห้องของ พี่ก้อยขอ extra bed ไปลูกโตแล้ว กลิ้งไปค่ะกลิ้งไป
ดูสิหนูว่ายน้ำเก่งมากเลยอยู่กับพี่
มันไม่ไปไหนอะคะทำไมมันไม่ไปไหนอะคะ
แม่นี่ไปแล้ว เพราะว่ามัน
โอ้ อากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ห้องของเรานะคะที่เราจะนอนคืนนี้ที่อนันตรา Golden Triangle อันนี้จะเป็นเตียงของดิฉันและของมันตรา แล้วก็ สวยดีนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะ นี่เป็นห้องน้ำ แต่สิ่งที่เอิงชอบคือฟรึบปาดมาวิว เนี่ยค่ะ เขาจะมีที่นั่งแบบนี้นะคะ ที่นั่งได้ข้างนอก แล้วก็วิว ข้างล่างจะมองไปเห็นกิจกรรมที่เราสามารถทำได้ เนี่ยค่ะ เห็นคนเดินอย่างนี้ โอ้ยนี่เราอยู่ติดริมน้ำเลยอะอุ้ยตรงนี้สวยจัง ถ้าถ่ายรูปตรงนี้สวยเลยนะเนี่ย เนาะตาลมุมนี้ดีมาก เอกถ่ายใครอะ
ฮะ
เอกถ่ายใครเหรอ
ไม่รู้กันไม่รู้จะจับใครจับไม่ถูกเลยครับผม
แล้วต้องมีกิจกรรมแบบนี้นะคะ คือการตกปลา
ขนมาจากกรุงเทพเลย
พูดจริงเหรอ
ใช่แต่ตอนสั่งเขาสั่งจากอุบลนะ
ทำไมไม่ส่งมาที่นี่เลย
แต่ product เนี่ย
สิ้นเรื่อง
made in China งงเลย
อุ้ยตรงนี้สวย ตรงนี้สวย นี่แม่น้ำอะไรคะคุณไผ่
แม่น้ำรวกครับ
ขออีกทีสิคะ
แม่น้ำรวกรวก
รวก
รวกอะฮะไม่ใช่ลอลิงนะ
รวก อ่า
ฝั่งตรงข้ามนี่พม่าแล้วนะ
นี่คือพม่าเหรอคะ
จากไปนู้นเป็นลาว
อ๋อ พม่ากับลาว
เขาเลยก็เรียกเขาเลยเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ
อ่า นี่เราอยู่ริมน้ำนะคะ ชิลมาก อากาศดีมากเลยค่ะ ชอบมาก สดชื่นสุดๆ
ไม่โดนด่า
คนยืนอยู่ตรงนี้ตั้งหลายคนร้อยถ่ายไม่ถ่าย ถ่ายควายโธ่ ตกไม่ตก ตกไม่ตก โอ้โห ธรรมชาติดีจังเลย พนักงานที่รีสอร์ทบอกว่าอย่าเปิดโรมมิ่งเพราะบางทีมันจะไปติดเหมือนกับเราไปอยู่แบบต่างประเทศเดี๋ยวจะโดนชาร์จสตางค์เรียบร้อยแล้วนะคะ พามาดู อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแพ ของที่นี่ของโรงแรมที่นี่นะคะ อากาศดีค่ะแล้วก็สงบดีเดี๋ยวเราจะปั่นกลับไปที่โรงแรมนะคะนี่คุณกว้างพร้อมแล้วปั่นจักรยานตอนแรกเองได้คันหนึ่งสูงมากแบบขาไม่ถึงแล้วก็เปลี่ยนให้ฝั่งนี่เขาเขามีจักรยานให้นะคะให้ยืมแล้วก็เปลี่ยนให้ฝั่งขับให้แทนตอนฝั่งจอดเกือบจะล้มอ่ะให้ดูนะคะทางเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ปั่นกลับโรงแรมไป ถ่ายต่อไม่ได้นะคะเพราะเดี๋ยวล้ม บาย จะดูไปได้สักกี่น้ำ ส่วนทางนี้เข็นนะ โซฟิสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดถึงอาการที่ต้องบอกว่ารบกวนการใช้ชีวิตของหลายๆคนค่ะเคยเป็นกันบ้างไหมคะเดี๋ยวก็ท้องเสียเดี๋ยวก็ท้องอืดเดี๋ยวก็ท้องผูกยิ่งเวลาเครียดเครียดยิ่งมีอาการเยอะถ้าคุณผู้ชมนะคะมีอาการเหล่านี้ค่ะอาจจะต้องดูว่าคุณเนี่ยมีอาการของโรคลำไส้แปรปรวนหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นพามาทำความรู้จักกับโรคนี้ก่อนค่ะโรคลำไส้แปรปรวนภาษาอังกฤษเรียกว่า Irritable Bowel Syndrome เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการทำงานที่ผิดปกติของระบบทางเดินอาหารโดยเฉพาะลำไส้คือต้องบอกว่าเป็นการทำงานที่ผิดปกติแต่ว่าจะไม่เจอความผิดปกติของโครงสร้างนะคะโครงสร้างอวัยวะของระบบทางเดินอาหารแปลว่าไม่มีพยาธิสภาพอื่นใดเลยในระบบทางเดินอาหารมีแค่การทำงานที่ผิดปกติไป พูดให้เข้าใจง่ายๆค่ะก็คือปกติเนี่ยเวลาที่เรากินข้าวเข้าไปใช่ไหมคะลำไส้เล็กจะมีหน้าที่ในการย่อยอาหารส่วนลำไส้ใหญ่ค่ะหน้าที่ของเขาคือดูดกลับดูดน้ำดูดเกลือแร่กลับไปนะคะแล้วก็การทำงานของทั้งลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่เนี่ยจะทำงานโดยการบีบตัวเป็นหลักทีนี้ค่ะถ้าลำไส้บีบตัวเร็วหรือว่ามากกว่าปกติสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการดูดน้ำกลับก็จะน้อยลงทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีอาการท้องเสียหรือว่าปวดท้องปวดบิดตามมาแต่ถ้าลำไส้ค่ะขี้เกียจทำงานช้านะคะสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะพอบีบช้าปุ๊บแก๊สค้างก็จะเยอะขึ้นอาการที่เกิดขึ้นคือคุณผู้ชมจะมีอาการท้องอืดหรือว่าท้องผูกตามมาถามว่าเรานะคะเราเนี่ยสามารถสั่งให้ลำไส้บีบตัวเร็วหรือบีบตัวช้าหรือบีบตัวตามปกติได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้นะคะ อวัยวะภายในค่ะ เราไม่สามารถควบคุมการทำงานให้ช้าลง หรือว่าเร็วขึ้นตามใจเราสั่งได้ ไม่เหมือนการใช้มือใช้ไม้หรือว่าการควบคุมกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าระบบอวัยวะภายในค่ะ จะถูกควบคุมการทำงานโดยระบบประสาทอัตโนมัติ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญค่ะ คือระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยมันจะโดนควบคุม หรือว่ามันจะมีปัจจัยบางอย่าง ควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติอีกทีนะคะ ปัจจัยเหล่านั้นเช่นอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ความเครียด ความเครียดลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่เราเครียดเนี่ย หัวใจเราจะเต้นเร็วขึ้น ลำไส้เองก็ทำงานผิดปกติตามไปด้วย หรือว่าอาหารบางอย่าง คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมคะ บางครั้งเวลาเรากินอาหารรสเผ็ดจัดมากๆ เผ็ดเยอะมากๆ พริก ยี่สิบ เม็ด จะไปกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวมากขึ้นมากกว่าปกติ ลำไส้ก็จะดูดซึมน้ำไม่ทัน ก็จะเกิดอาการท้องเสียขึ้น หรือว่าบางครั้งค่ะ คุณผู้ชมกินอาหารที่มันมันมากๆ ย่อยยาก ลำไส้ก็จะบีบตัวช้ากว่าปกติ อาการที่เกิดตามมาก็คือท้องอืด หรือว่าท้องผูกนะคะหรือว่าบางครั้งเวลาที่เราทานอาหารที่ทำให้เกิดลมเยอะอย่างเช่นถั่วก็จะส่งผลต่อการทำงานของลำไส้เช่นเดียวกันค่ะ จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วนะคะ ตัวเราเองไม่สามารถควบคุมการทำงานของลำไส้ได้ แต่ว่ามีปัจจัยบางอย่างค่ะ เป็นปัจจัยภายนอกที่เป็นปัจจัยควบคุมการทำงานของลำไส้ เพราะฉะนั้นค่ะ อาการเหล่านี้นะคะ ก็จะเกิดตามปัจจัยเหล่านั้น อย่างเช่น ถ้าเราเครียด เราอาจจะเกิดอาการคือลำไส้แปรปรวนแบบเป็นๆหายๆ อาจจะไม่อันตรายมากค่ะ แต่ว่าถือว่ารบกวนการใช้ชีวิตไม่น้อยเลยทีเดียว ต้องบอกค่ะว่าอาการลำไส้แปรปรวนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่ถือว่าเป็นโรคที่รบกวนการใช้ชีวิตไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะว่าคุณเป็นโรคลำไส้แปรปรวน ถ้ามีความผิดปกติอื่นๆร่วมด้วยอย่างเช่น ความผิดปกติเหล่านี้ค่ะที่จะเล่าให้ฟังคืออันนี้ต้องไปพบคุณหมอนะคะ เป็นการสังเกต ข้อแรกค่ะเป็นบ่อยขึ้นตอนที่อายุเยอะขึ้น เยอะเท่าไหร่ อย่างเช่นอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป เริ่มมีอาการเหล่านี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ต้องไปพบแพทย์ หรือว่าข้อที่สองค่ะ มีคนในครอบครัวหรือญาติสายตรงที่มีประวัติเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือมีอาการถ่ายเป็นเลือด เบื่ออาหาร น้ำหนักลดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ ควรจะรีบไปปรึกษาแพทย์ค่ะ เพื่อที่จะตรวจคัดกรองโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ แต่ถ้าอายุยังไม่เยอะนะคะ ยังไม่ถึง สี่สิบห้า ปี แต่มีปัจจัยอย่างที่เอิงเล่าให้ฟัง อย่างเช่นเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ มีอาการถ่ายเป็นเลือด มีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลด โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ หรือว่ามีครอบครัวมีประวัติญาติสายตรง ที่เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็ควรจะไปตรวจคัดกรองตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แต่ว่าถ้าดูแล้วค่ะ ไม่มีปัจจัยอย่างที่เอิงบอกไปนะคะ แล้วก็อายุยังน้อย คิดว่าตัวเองน่าจะเป็นโรคลำไส้แปรปรวนแน่ๆ สิ่งที่ต้องปรับก็คือควรจะปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตค่ะ อย่างเช่นไม่เครียดนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะว่าการออกกำลังกายจะทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานได้ดีขึ้น หลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดๆมันๆทอดๆนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
Soap It by Soap.
พอเรายืดขามันแก๊บ มันเจ็บแล้วพอลุกขึ้นยืนมันก๊อกเลยมันเนี่ยมันสีอ่ะมันก็จะเจ็บข้างในลึกๆอ่ะ
ยอกแป๊บล้มทั้งยืนเลยครับ
ไม่กล้าบอกลูกให้ลูกรู้อ่ะไม่อยากให้เราเป็นภาระของลูกอ่ะ
สวัสดีครับผมธวัชชัยสิกขากูลเป็นพนักงานบริษัทครับ ผมเชื่อว่าลูกๆทุกคนเนี่ยก็อยากจะดูแลพ่อแม่ของเราเนี่ยให้ดีที่สุดอยู่แล้วพ่อแม่ของเราเนี่ยก็มักที่จะไม่ยอมบอกไม่ยอมพูดประมาณว่าไม่อยากเป็นภาระให้ลูก อย่างตอนนี้พ่อของผมก็อายุหกสิบสี่คุณแม่ก็ห้าสิบสี่ปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเข่าครับ
การออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์และส่วนที่มันสึกหรอร่างกายก็จะซ่อมแซมเรามีความรู้สึกอย่างนั้นพอเล่นบอลเริ่มเบื่อก็เลยไปวิ่งผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนเกษียณการวิ่งก็เลยค่อยๆโลลงมาพอโลลงมาก็ดาร์ทเข้ามาก็เลยมาเล่นดาร์ทเล่นดาร์ทจะไม่ใช้ขาข้างเดียวยืนน้ำหนักจะยืนที่ขาข้างเดียวซ้อมหลังสุดรู้สึกยอกที่เข่ายอกแป๊บล้มทั้งยืนเลยครับ
ล้มทั้งยืนเลยครับ
ตรวจสุขภาพประจำปีหมอก็ทักว่าขาคุณเริ่มมีปัญหานะคุณมีโรคข้อเข่าเสื่อมนะมันมีอาการบ่งบอกแล้วมันมันท้อแท้มันเฮ้ยมันคนมันเคยเดินเหินเดินวิ่งเดินอะไรมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ
มันเจ็บลึกๆอยู่ข้างในในหัวเข่าแล้วพอเรายืดขามามันลั่นมันก๊อบ
มันลั่นมันก๊อบ
เดินมากก็คือมันจะร้อนเผาๆหัวเข่าอะแล้วก็ต้องต้องหยุดนั่งคือพูดง่ายๆคือจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยแล้วแหละเริ่มแล้วไง
ไปเจอแก๊งวิ่งด้วยกันในกลุ่มนั้นมีอยู่คนหนึ่งเป็นปัญหาคล้ายๆกับเราเขาเดินเหินสบายแล้วเขากินม็อบโฟก็เลยเอามาลองกินดู
จนกระทั่งไปเห็นเนี่ยว่าพ่อกับแม่เนี่ยกินอะไรกันพ่อกับแม่ก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนในไลน์แนะนำมาบอกว่าดีม็อบโฟลไอเราก็สงสัยอะไรม็อบโฟลก็เลยไปหาข้อมูลมาแล้วก็ไปศึกษาหาดูรีวิวต่างๆแล้วก็ถึงได้รู้ว่าของเขาดีจริงนะม็อบโฟลเนี่ยก็เลยให้พ่อแม่ได้ลองรับประทานดูเจ้าม็อบโฟลที่ว่าเนี่ยก็คือคอลลาเจนสำหรับเข่าเสริมแคลเซียมซึ่งแคลเซียมเนี่ยเป็นแคลเซียม L-threonate ที่ดูดซึมได้ง่ายแล้วคอลลาเจนเนี่ยก็เป็นคอลลาเจน ยู ซี ทู ที่นำเข้าจากอเมริกานอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของวิตามินดี มีกระดูกอ่อนปลาฉลามซึ่งเหมาะกับคนมีอายุและก็มีขิงมีขมิ้นมีฤทธิ์ในการลดปวดลดอักเสบ
ก็ตั้งแต่กินมาเรื่อยๆเนี่ยก็ระยะเวลาก็เข้ามาตั้งแต่เดือนครึ่งถึงสองเดือนเนี่ยก็ดีขึ้นนะทำกิจกรรมหรือเดินเหินไปไหนก็สะดวกขึ้นเดินเหินขึ้นบันไดก็ก็โอเคนะ
กินตามพ่อเห็นพ่อกินแล้วอาการดีขึ้นแม่ก็เลยกินตามสรุปตอนนี้ก็คือกินตลอดเลย อาการมันดีขึ้น ยืนทำกับข้าวได้นานขึ้น พอนั่งนานๆแล้วลุกขึ้นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องยืนก่อนแล้วก็ออกเดิน เดี๋ยวนี้ลุกก็ออกเดินได้เลย เดินขึ้นบันไดก็ได้สบาย แทบจะไม่ปวดแล้วแหละ คือเบาขึ้นเยอะเลย
ลูกชายก็หันมา
แล้วหลังจากแม่อาการดีขึ้นเอาลูกก็กินตามด้วยเลยทีนี้
จริงๆผมว่ามันไม่ได้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุอย่างเดียวนะครับผมเพราะอย่างเราเนี่ยด้วยการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือใช้เข่าเยอะเล่นกีฬามาโดยตลอดเหมือนกันก็รู้สึกว่ากินแล้วก็ดีเหมือนกันถึงจะยังไม่ได้มีอาการปวดหัวเข่าแต่ว่าเวลาลุกจากที่นอนหรือนั่งนานๆเนี่ยก็เริ่มจะมีเสียงลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วเหมือนกันก็ในเมื่อพ่อแม่กินดีแล้ว
กับแก๊บ กับแก๊บ
<laughs> ผมกินด้วยก็ก็ต้องดีเหมือนกันสิครับ
ลูก ก็
เอาทีนี้สรุป
สรุปแล้วก็คือกินกันทั้งครอบครัวเลย
กินกัน กินกันทั้งครอบครัวเลย
การมันดีขึ้นแล้วไปทำกิจกรรมนอกบ้านไปแคมปิ้งไม่ได้ก็หันมาทำกิจกรรมในบ้านเล่นดนตรีเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ที่ชอบก็คือกลองอ่ะลูกๆเขาก็เล่นกีตาร์แจมด้วยเราก็เล่นกลองกันทั้งครอบครัวป๊อปร็อกโซลได้คล่องอ่ะเข้าไปแจมได้ลูกชายเขาขึ้นเพลงอะไรมานี่ผมก็รับลูกได้ส่งลูกได้
คุณพ่อตีกลองส่วนผมก็เล่นกีตาร์ส่วนคุณแม่ก็ร้องเพลง ตอนนี้ก็คือ happy กันทั้งครอบครัว
<laughs> ถือว่า
สนับสนุนโดยโซกรุ๊ป
นี่จะเป็นทริปแรกนะคะ หลังจากที่โควิด เดี๋ยวเราจะพาไปตะลุยกินกันที่เชียงใหม่ วิ่งก่อนนะคะ จริงหรือเปล่า
ไฟมันดับอะค่ะเขาก็เลยปิด
ปิด อื้อหือเนื้อนุ่ม หอมมาก เนื้อตุ๋นดีที่สุดเลยนะคะ นี่คือเอ็นนะคะ นุ่มมาก อร่อยไปหมด